สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆหนูๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นกิจกรรมเปิดผนึกถามต้องคำสาปนะครับ เป็นกิจกรรมนี้ ขอปิดเสียงมัน เป็นกิจกรรมนี้เลยครับทุกคน ก็วันนี้ผมไม่รู้ว่าจะได้ชุดนี้หรือเปล่านะครับ ผมเตรียมเพชรมา สี่พันแปดร้อย เพชรครับ ไม่รู้ว่าจะพอหรือเปล่า เดี๋ยวเราไปเริ่มสุ่มกันเลยดีกว่าครับ โอ้ได้คาตานะเลยครับทุกคน ผมต้องหมุนอีกสิบครั้ง เฮ้ย ได้ชุดแล้วครับทุกคน Fever Time ผมจะมาเปิดใส่เลยแล้วกันนะครับทุกคน สวมใส่ สวมใส่ไปเลย นี่ครับทุกคน สำหรับชุดก็จะเป็นประมาณ นี่ครับ ใส่คู่กันแล้วก็จะเป็นประมาณนี้เลยครับทุกคน ทุกคนว่าสวยไหมครับ ยังไงถ้าคิดว่าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับทุกคน